はデンソー、川端、
สวัสดีครับแฟนๆวอลเลย์บอลทุกท่าน
山崎。
คลิปนี้ก็จะพูดถึงโปรแกรมการแข่งขันของวอลเลย์บอลสาวไทย ในลีกต่างประเทศนะครับ ก็โดยเฉพาะยิ่งลีกญี่ปุ่นเกาหลีใต้และก็โรมาเนียนะครับวอลเลย์บอลสาวไทยที่เล่นอยู่ในลีกญี่ปุ่น ปัจจุบันนี้นะครับจาก V League ปีนี้ก็เปลี่ยนเป็น SV.league นะครับเป็นลีกสูงสุด ฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า ก็มีสาวไทย เจ็ด คนที่เล่นอยู่ในลีกนี้นะครับ สาม คนเล่นอยู่ในทีมเดิมเหมือนฤดูกาลที่แล้วนะครับ ก็คือน้องเพียวนะครับก็เล่นอยู่กับ เอ็น อี ซี Red Rocket แต่ว่าปีนี้เปลี่ยนชื่อเป็น เอ็น อี ซี Red Rocket Kawasaki นะครับ ส่วนน้องบุ๋มบิ๋ม ยังทีมเดิมนะครับ วิกตอรินะฮิเมจิ และก็เตยหัตถยาบำรุงสุขก็ทีมเดิมนะครับ จาก Toyota Auto Body ก็เปลี่ยนชื่อทีมใหม่เป็นควินซี่คาริยะนะครับ แล้วก็มีอีก สอง ท่านนะครับที่เล่นอยู่ใน SV.league อยู่แล้ว แต่ย้ายทีมใหม่ก็คือแนนทัดดาวนึกแจ้งย้ายจากฮิตาชิไปเล่นทีมใหม่คือ พี เอฟ ยู Blue Cat นะครับ แล้วก็ไก่วิมลรัตน์นะครับ ก็ย้ายจากโทเรแอโร่ไปเล่นกับทีมกุมะกรีนวิงนะครับ และ สอง คนสุดท้ายหน้าใหม่เลยนะครับ ก็คือน้องนุกนิกก็เล่นทีม พี เอฟ ยู Blue Cat กับแนนทัดดาว แล้วก็น้องยูฟ่าน้องเล็กของเรานะครับ ก็ร่วมทีมอารันมาเล่ยามากาตะ เริ่มวันศุกร์ที่ สิบแปด ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ สิบเจ็ดจุดศูนย์ห้า น จำง่ายๆฮะ ห้าโมงเย็นนะครับ ทีมอารันมาเล่ของน้องยูฟ่านะครับ พบกับ พี เอฟ ยู Blue Cat ของแนนและทัดดาวก็ถือว่าเป็นคู่ที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ สาวไทยปะทะกันอีกแล้วนะครับ วันเสาร์ที่ สิบเก้า ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ คู่แรกประมาณ สิบ นาฬิกานะครับ ก็เป็นทีม ฮิเมจิวิกตอรินะของบุ๋มบิ๋มนะครับ พบกับฮิซามิสึสปริง แล้วก็ สิบเอ็ด โมงนะฮะ สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น หรือ สิบเอ็ดจุดศูนย์ห้า น อารันมาเล่ทีมของยูฟ่านะครับ เจอกับ พี เอฟ ยู Blue Cat แล้วก็เที่ยงโทเรไอโรเจอกับ เอ็น อี ซี Red Rocket ของน้องเพียว อัจฉราพรคงยศนะครับ แล้วก็ในวันเดียวกันเลยนะครับ สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ น บ่ายสอง ก็เป็นลีกเกาหลีใต้โค เกาหลีใต้นะครับ Pink Spider ของกัปตันคิมพบกับ Hyundai Hillstate ของน้องสองวิภาวี ศรีทองนะครับ วันที่ ยี่สิบ นะครับ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ สิบ โมงนะฮะ ฮิเมจิวิกตอรินะของบุ๋มบิ๋มเจอกับฮิซามิสปริงนะครับ หลังจากนั้นตอนเที่ยงก็จะเป็นคู่ของโทเรไอโร่นะครับ พบกับ เอ็น อี ซี Red Rocket ของน้องเพียวอัจฉราพรนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ข้ามไปอีกเป็นวันพุธที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด เวลา สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น โคโวเวลีเกาหลีใต้ ไอ บี เค Altos นะครับทีมของพ่อใหญ่คิม ทีมเก่าของชมพู่ พบกับฮุนไดทีมของน้องสองวิภาวี ศรีทองนะครับ ส่วนลีกโรมาเนียของน้องโมเมธนัชชาสุขสดเกือบลืมเลยนะครับ วันเสาร์ที่ สิบเก้า ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด เวลา สี่ทุ่มนะครับ ยี่สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ น ทีมรับผิดบุคเรสของโมเมเจอกับอาบาบราสนะครับ ก็อย่าลืมให้กำลังใจน้องโมเมกันด้วยนะครับ ก็อย่าลืมมาให้กำลังใจวอลเลย์บอลสาวไทยที่โลดแล่นอยู่ในต่างแดนกันนะครับ และก็หวังว่าพวกเธอจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์มาเพิ่มประสิทธิภาพ performance ของตัวเองและของทีมตอนที่กลับมาเล่นวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะครับ ปีที่แล้วเราได้ดูถ่ายทอดสดฟรีทางช่อง True ไอ ดี นะแต่ปีนี้ไม่มีฟรีแล้วนะครับ ก็ถ่ายทอดสดที่ช่อง True Vision ซึ่งต้องเสียเงินค่าสมัครสมาชิกถึงจะได้ดูนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ก็ก็จะมีช่องทางทางธรรมชาตินะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือ YouTube นะฮะก็ใกล้เวลาแข่งขันเราก็ลอง search เข้าไปดูนะครับ ว่าดูวอลเลย์บอลสดก็จะมีหลายช่องมากมายนะครับ ก็ ถ่ายทอดอาจจะรำคาญเรื่องอัตราต่อรองหรืออะไรต่างๆนะครับ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกับช่องโจ Sports ด้วยการกด Subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กันและกัน และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไป วันนี้ลุงโจลาไปแล้ว สวัสดีครับ